หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ตู้อัตโนมัติสแน็คแจ๊ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่ซองสีน้ำเงิน
ข้าวปั้นมาปากกระเป๋ายิงฉุบกัน ใครชนะได้กินขนม โอเคไหม พี่เบสยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ปากกระเป๋ายิงชุบ อ้าวแพ้คู่
อ้าวข้าวปั้นออกด้วย
ตู้อัตโนมัติสแน็คแจ๊ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่ซองสีน้ำเงิน
เฮ้ย
เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวสแน็คแจ็คเหรอเฮ้ยเราอยากกินอ่ะแล้วเสียงมาจากไหนเราไปตามเสียงนั้นดีกว่า
ไปทำเสียงไหมไป
ไปเราไปตามเสียงนั้นดีกว่า
เดี๋ยวทุกคนไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวก็ไปดูเอง ตู้กดขนมสแน็คแจ็คอยากกินพอดีเลยเอารสกุ้งคั่วพริกเกลือดีกว่า ทำไมไม่เห็นมีขนมออกมาเลยอ่ะ เนี่ยตู้พังหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยคิดออกแล้วแต่เราเอามือล้วงไปดีกว่า ฮะทำไมเป็นตุ๊กตาเนี่ยมันตู้นี่มันตู้ขนมนะเราไม่อยากได้ตุ๊กตาแล้วเราอยากได้ขนมโอ้คิดออกแล้วเราเปิดตู้ดูดีกว่า ว้าวมีไปได้แจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่ด้วยนี่ แล้วมีไปได้แจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มด้วยนี่ขนมไม่ออกมาสักทีเดี๋ยวเราเข้าไปกินขนมในตู้ด้วยกัน สแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่ซองสีน้ำเงิน อร่อย
แต่เดี๋ยวนะเขาปั่นไปดูตู้ขนมสแน็คแจ็คนานจังเลยอ่ะ1 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ชั่วโมงแล้วใช่ งั้นหนูไปดูนะ
โอเคได้เลยได้เลยบายไปดูเลย
โอเค โอเค
ไปดู
ไปดู โอ้ เอ๊ะข้าวปั้นหายไปไหนอะ ไม่เห็นมีข้าวปั้นเลย หรือว่าข้าวปั้นจะอยู่ในตู้ เห็นคนที่ชื่อข้าวปั้นไหม
เดินไปทางนู้นครับ
เอ๊ะ ตู้พูดได้ไงเนี่ยใช่ข้าวปั้นหรือเปล่าเนี่ย สวัสดี
ว่าไง
เธอชื่ออะไรเหรอ
ฉันชื่อตู้อัตโนมัติ
<laughs> ตลกอ่ะ เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ฉันเป็นอัตโนมัติ
มาจากไหนเหรอ
ฉันเป็นอัตโนมัติ
พูดแต่อัตโนมัติ มีขนมสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มไหม
ตู้อัตโนมัติมีอยู่แล้ว
เอ๊ะไม่เห็นมีอะไรออกมาเลย ตกใจหมด ผีหรือเปล่า อ้าว เราเอาขนมเราไม่ได้เอาตุ๊กตานะ
ตัวตุ๊กตามาได้ไงเนี่ย ตู้ส่งผิดอันหรือเปล่า พี่เบสบิงมาดูนี่สิ
ไหนอะ
เนี่ย ตู้อัตโนมัติอันเนี้ยหนูสั่งขนมสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้ม
พี่ว่าตู้แปลกๆนะ
และหนูได้ตุ๊กตามา
เดี๋ยวจะลองหยอดเหรียญเข้าไปหลายเหรียญครับมาดูนะครับตู้จะบั๊กหรือเปล่า <laughs> ทำไมมันออกเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตู้ดึงได้เลยแฮะ เฮ้ยนี่มันสแน็คแจ๊คแก่แล้วนี่นานี่ครับทุกคนตะกี้ผมหยอดไปหลายเหรียญผม test ดูครับว่าตู้มัน bug หรือเปล่าสรุปตู้มัน bug จริงครับนี่ครับ
เฮ้ยพี่เบส
นี่ครับมันเป็นแก่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อะ เฮ้ยเฮ้ยเอา
อ้าว
ผมว่าตู้มันต้องมีอะไรแปลกๆนะฮะ
ขอกินก่อนดีกว่า อุ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยเหรอแม่ขอลองชิมหน่อยสิ อร่อยมากเลย สแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้ม
นี่นะครับเราจะให้พยายามให้ ตู้ครับมันยื่นอะไรออกมาครับยื่นของออกมาแล้วเราจะจับตรงปลายนะฮะปลายข้างในนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ตู้ขอของหน่อยมีสแน็คแจ็คอีกไหมขออีกขออีกรสหอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่เฮ้ยมือใครอ่ะมือใครอ่ะเฮ้ยทุกคนนี่มือใครอ่ะ เฮ้ยเขาป้าเข้ามาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย
ป้าเข้าไปอยู่ในนั้นทำไมอ่ะ
ฮะ เขามาอยู่ในนั้นได้ไงอ่ะโอ้โหออกมาเลยออกมาเลย ออกมาเลยเนี่ยโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โห ออกมาเลยออกมาเลยออกมาแล้วตัวเนี่ยออกมาเลย
โอ้โดนจับได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เข้ามาเลย โอ้ยเย็นโอ้ยร้อนสุดยอด
โอเคครับทุกคนและนี่คือคลิปละครสั้นของพวกเรา ตู้อัตโนมัติพูดได้ แต่ว่าตู้เนี้ยดูดข้าวปั้นเข้าไปหรอหรือข้าวปั้นเข้าไปเองครับ
เข้าไปเอง
เข้าไปเองตอนแรกอ่ะ
โอ้โห
เรากดตู้แล้ว ตู้มันก็ไม่ให้ขนมอ่ะตู้มันให้อะไรออกมาครับ
ขนมที่แกะแล้ว
ตุ๊กตา ทีแรกอะให้ตุ๊กตาก่อนข้าวปั้นก็เลยสงสัยข้าวปั้นก็เลยแอบเข้าไปข้างใน
ตุ๊ก
เจอขนมเยอะเลย ได้กินขนมด้วยใช่ไหมครับ เจอขนมสแน็คแจ็คเยอะเลย ต่อไปน้องบิงน้องไบร์ทอ่ะก็สงสัยไงน้องไบร์ทสงสัยก่อน น้องไบร์ทขอมาดู น้องไบร์ทมาดูเสร็จปุ๊บน้องไบร์ทได้คุยกับตู้ด้วย แล้วตู้ตอบว่าไง ไหน
ตู้ตอบว่าจนชื่อตู้อัตโนมัติ
ตู้ตอบว่าไงนะไหนต้องทำเสียงสิ
ตู้อัตโนมัติ
อ๋อพูดแค่นี้เลยเหรอไหนพูด3รอบสิ
เป็นอัตโนมัติ
ตู้อัตโนมัติ
เป็นอัตโนมัติตู้เขาพูดว่าเป็นอัตโนมัติไหนลองพูด3รอบ
เป็นอัตโนมัติเป็นอัตโนมัติเป็นอัตโนมัติ
<laughs> ตู้ตลกอะตู้เป็นอัตโนมัติ
ถามอะไรก็ตอบว่าเป็นอัตโนมัติ
ใช่พูดอยู่คำเดียวว่าเป็นอัตโนมัติสุดท้ายอะเจอพี่เบสนี่ตัวร้ายเลยตัวโหด ใช้วิชาตัวเบาเป็นแบบวิธีการหลอกล่อใช่ไหมครับ
นินจา
ใช่เป็นนินจาหลอกล่อให้ตู้อัตโนมัติยื่นสิ่งของหรือว่ายื่นอะไรออกมาแล้วก็ทำไงนะ
ความเร็ว
จับแขนออก
จับ
จับแขนออกมาดึงออก
มา
ข้างใน
มาเลยอ่ะ
ดึงออกมา
ถ้าสมมติว่าเป็น AI
ใช่เป็น AI เลยอ่ะเป็น
เป็น AI
AI โดนดึงออกมาครับปั้นเจ็บไหมโดนพี่เบสดึงเจ็บไหม
นิดนึง
เจ็บนิดนึงอ๋อ <laughs> พี่เบสพลังเยอะไงพี่เบสเจอพลังพี่เบสไงจับได้เลยส่วนน้องบิงนะน้องบิงเจอรสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มน้องบิงชอบเลยอ่ะน้องบิงกินคำแรกน้องบิงชอบเลยอ่ะ
เนี่ยได้ของดี
ใช่โอเคครับทุกคนสุดท้ายทุกคนอย่าลืมนะสแน็คแจ็ค2รสชาติที่แตกต่างอร่อยเผ็ดมันสแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงินและสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มรับรองแตกต่างจากสแน็คแจ็ครสดั้งเดิมแต่อร่อยไม่แพ้แน่นอนเปิดใจลองรสชาติที่แตกต่างสแน็คแจ็ค
ขนมดีของคนดี
ขนมดีของคน
โอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
ฝากเพื่อนกดติดตามกำลังใจให้ช่องวิงไม้ด้วยนะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ บ๊ายบาย